สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จุ๋มก็มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวของธุรกิจ Legacy ให้พี่หมู นะคะ เพราะว่าเรานัดกันไว้แล้วเนาะแล้วก็พี่หมูก็ให้จุ๋มเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำวิดีโอไปให้ดูนะคะ ก็วันนี้เอาสั้นๆนะคะพี่หมูก็จุ๋มทำงานกับ กลุ่มนะคะที่ชื่อว่าซีนะคะที่เป็นองค์กรซีซึ่งจะมีนัก marketing ที่มี ที่เป็นมืออาชีพมากนะคะ แล้วก็มีรายได้ที่เป็นมนุษย์เงินล้านด้วย แล้วก็ เป็นทีมที่ มียอดนะคะ ธุรกิจ ที่ติดอันดับต้นๆของบริษัท Legacy เลยค่ะ ขออนุญาตเปิดแฟ้มนะคะพี่หมู สิทธิประโยชน์ห้าคุ้มเมื่อนะคะ เรานะคะได้สมัคร ด้วยเงินห้าร้อยแล้วเนี่ยนะคะ สิทธิของเราจะมีอะไรบ้างนะคะ นอกจากเราได้เป็น member แล้วนะคะ เราก็จะได้ ประกันด้วยอุบัติเหตุด้วยนะคะ แล้วก็มีการสะสม อาร์ พี นะคะ ไว้ แลกแล้วก็มีซื้อสินค้าได้นะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะค้าปลีกด้วย แล้วก็ได้คะแนน rebate โบนัสด้วยนะคะ แล้วก็มี รายได้ที่เป็น Passive Income ได้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่า ห้าร้อย เราจะได้อะไรเพิ่มอีกนะคะ คุ้มที่หนึ่งนะคะ สิทธิประโยชน์จากการสมัคร แค่สมัครก็คุ้มแล้วนะคะ ก็จะเป็นนะคะ ซื้อสินค้าในราคาส่วนลด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีสินค้าตัวอย่างให้ทดลองใช้สามนะคะ เป็นสามชิ้นนะคะ แล้วก็มีนะคะ แคตตาล็อกนะคะ ก็มีประกันอุบัติเหตุแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ประกันอุบัติเหตุตรงนี้นะคะ ใช้ถ้าใช้แนบของบริษัทกสิกรไทยนะคะ พี่หมูก็จะได้รับ กรณีนะคะ ประกันชีวิตเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ บวกขึ้นไปอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาททันทีนะคะ แล้วก็เมื่อซื้อกิน เมื่ออยากนะคะ ประทับใจ เมื่อพี่หมูประทับใจสินค้าแล้วนะคะ พี่หมูอยากเริ่มต้นธุรกิจก็เพียงง่ายๆนะคะ ซื้อสินค้าเพื่อเริ่มต้นธุรกิจเพียงนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ ก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆแล้วค่ะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง อาร์ พี ในเรื่องคะแนนของเรานะคะ อยู่ที่ประมาณหกบาท ใช้เงินซื้อประมาณแค่หกบาทนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ที่ เป็นช่องทางการรับรายได้ของบริษัททุกช่องทางเลย เพียงการรักษาสิทธิที่ สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ หนึ่งเดือนนะคะ จะมี มีได้รับรายได้ ในสองรอบด้วยกันนะคะ ถ้าวันนี้พี่หมูมีรายได้จากงานประจำที่สวนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรายได้อีกหนึ่งช่องทางสองครั้งต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ น่าสนใจไหมพี่หรือว่าน่าสนใจมากนะคะ มาดูกันนะคะว่า คุ้มที่สองมีอะไรบ้างนะคะ คุ้มที่สองที่เรียกว่า Reward Point นะคะ ทุกสินค้าจะมี Reward Point ให้พี่หมู Reward Point เนี่ยนะคะ เป็นการเป็นสิทธิที่เหนือกว่าการจับจ่ายทั่วไป เพราะว่าตัวนี้สะสมได้ตลอดไม่มีวันหมดอายุ ไว้แลกอะไรบ้างนะคะ ไว้ซื้อสินค้าได้นะคะ สะสมแต้มไว้ได้ แลกของได้ แลกแหวนนะคะ ทองคำ ทองคำแท่งนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนม ไว้ทำกำไรได้เลยนะคะ กล้องถ่ายรูปได้หมดเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าตั๋วหนังตั๋วเครื่องบินแลกได้หมดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของนักธุรกิจที่ ใช้นะคะ อาร์ พี แลกนะคะ ใช้ อาร์ พี แลกสินค้านะคะ ก็จะเป็นอันนี้แลกนะคะ iPad Pro นะคะ เป็นพี่กระต่าย นะคะ ที่อยู่ที่ระยอง ส่วนคุณหญิง ที่อยู่กทมนะคะ ใช้แลก iPad ส่วนคุณหมอตวงนะคะ ที่อยู่ระยองก็ใช้แลกทองคำแท่งแล้วก็นากาติช็อกให้ลูกด้วยนะคะ คุ้มที่สามนะคะ คุ้มที่สามก็จะเป็นกำไรค้าปลีกนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่เป็นตลาดที่ฮอตฮิตมากเลยก็จะเป็นคาเฟ่เซเว่นบิ๊กแพ็คนะคะ บิ๊กแพ็คนะคะ ถ้าพี่หมูนะคะ ค้าปลีกกำไร ที่เป็นที่เป็นคาเฟ่เซเว่นนะคะสิบห่อนะคะกำไรจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ จากต้นทุนของกาแฟบิ๊กแพ็คที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาขายนะคะ และกำไรต่อหน่วยนะคะ ถ้าขายสิบห่อนะคะ ราคาขายนะคะพี่ กำไร สี่พันสองร้อย บาท อันนี้คือกำไรค้าปลีกนะคะ ค่ะ ส่วนการ อีกหนึ่งสินค้านะคะที่ฮอตฮิตมากแล้วก็ทำกำไรได้ดีมากเลย ก็จะเป็นตลาดของ Fat Burn นะคะ ที่เป็น เอฟ บี นะคะ แพ็คสิบกำไร หกพันสองร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่หมดนะคะ นอกจากกำไรค้าปลีกแล้วนะคะ ก็ยังมีคุ้มที่สี่ที่เป็น rebate bonus แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าวันนี้รู้แล้วแหละจุ๋มว่าสินค้าเนี่ยพี่ซื้อกินซื้อใช้แล้วแต่พี่ยังไม่อยากชวนใครนะ พี่ไม่เก่ง แต่พี่ประทับใจสินค้าแล้วมา พี่ใช้สินค้าเลยค่ะพี่หมู ตรงนี้จะเป็น rebate bonus นะคะ อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีสมมติว่าพี่หมู ซื้อสินค้าอยู่ที่ หก หกพัน พี วี นะคะ ก็จะคิดคำนวณอยู่ที่ ห้าพัน พี วี หนึ่ง หนึ่งพัน พี วี เป็นรักษายอดนะคะ ส่วน ห้าพัน พี วี เนี่ยเป็น คะแนนนะคะ ที่จะมาคิด rebate bonus ให้เราคูณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ก็คืนให้ผู้ซื้อทันทีนะคะ อยู่ที่ สี่พัน สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท คะแนนตรงนี้ไม่มีจำกัดนะคะพี่หมู ซื้อกินซื้อใช้ได้เยอะมากนะคะ แล้วคะแนนมาลงที่ตัวเองเนี่ยคำนวณให้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างที่ ห้าพัน กลมๆที่คิดให้แบบให้ ให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ ยิ่งซื้อยิ่งขายยิ่งได้เงินคืนค่ะพี่หมูว่าดีไหม ดีมากเลยนะคะพี่ แล้วก็จะมีเป็น ในคุ้มที่สี่เนี่ยจะมีเป็น สี่บวกสามบวกสี่มารวมกันด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นคะแนน double bonus นะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างตรงนี้นะคะ คำนวณจากอะไร สมมติว่าจุ่มคำนวณอยู่ที่พี่หมู ค้าปลีกนะคะ ค้าปลีก อ่ะ ตลาดแฟตเบิร์นก็ได้นะคะ ตลาดแฟตเบิร์นสิบ แพ็คสิบห่อนะคะ หนึ่งแพ็ค กำไรอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ถูกต้องไหมคะ อ๋อ แพ็คสิบห่อ สองแพ็ค กำไรก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท กำไรสุทธิของ การค้า ค้าปลีกสองแพ็ค คะแนนรีเบท สองแพ็คนะคะ รวมกัน นะคะ กำไรรวม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย สี่สิบห้า บาทนี่พอจะพอจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านบางอย่างได้ไหมคะพี่หมู คิดว่าได้เนาะได้ค่าเทอมลูกเลยนะคะ โดยประมาณนั้นนะคะ มาดูคุ้มที่ห้าค่ะพี่ อันนี้จะเป็นคุ้มที่จุ๋มตั้งใจที่ทำธุรกิจเลย อันนี้แหละคือสิ่งคุ้มที่ห้านี่แหละ คือสิ่งที่จุ๋มอยากชวนพี่หมูนะคะ ก็คือเป็นรายได้จากแผนธุรกิจข้อที่ สามข้อนะคะ ข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ เป็นคะแนนแนะนำห้าชั้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการขยายสาขานะคะ สมมุตินะคะ ทุกคนที่พี่หมูรู้จัก สินค้าดีเคยลองแล้วนะคะ คนนั้นใช้สินค้าสมมติว่าลึกไปห้าชั้นนะคะ ลูกหลานเหลน โหลนลื้อนะคะห้าชั้นนี้นะคะ บริษัทนะคะ ทุกคนใช้สินค้าอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนใช่ไหมคะ บริษัทจะ คูณนะคะ โบนัสค่าแนะนำให้เราทันที ชั้นลูก นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชั้นเหลน โหลน ลื้อนะคะ ตามสัดส่วนนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าพลัง พลังเครือข่ายนะคะ power of leverage นะคะ พลังทวีคูณนะคะ สมมติว่าทุกคน เป็นผู้บริโภคเนี่ย ซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้นะคะ ทุกคน มีชั้นลึก ทุกคนชวนคนห้าคน ตรงนี้บริษัทนะคะ สมมติว่าลึกห้าชั้นนะคะ ชวนคนห้าคน อย่างเช่นห้าคนเนี่ยนะคะ คะแนนโบนัสของชั้นที่หนึ่งที่เป็นลูกพี่โดยตรงนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าคนก็อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ห้าชวนห้าใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าคนนะคะ ของชั้นลูกก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนชั้นหลานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เหลนนะคะ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชวนอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า คนก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ชั้นลื้อนะคะ ก็อยู่ที่นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นยังไงบ้างคะ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าธุรกิจยิ่งชวนนะคะ การคุยคนรู้จักนะคะ ยิ่งชวนก็ยิ่งเติบโตนะคะ เพื่อนบอกต่อใช้ดีบอกต่อแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือ ตรงนี้นะคะ บริษัทจ่ายให้ไม่จำกัดนะคะ ว่าเราจะทำเราจะชวนกี่คนนะคะ ไม่ได้จำกัดเลยนะคะ หนึ่งคนบอกต่อกลายเป็น ธุรกิจ พี่หมู กลายเป็นธุรกิจเครือข่ายขนาดใหญ่ได้ ค่ะพี่หมูข้อดีของธุรกิจสองสายงานเครือข่ายแบบสองสายงานก็แบบนี้เลยนะคะ ปกติ แผนธุรกิจ ทั่วไปนะคะ ก็คือชวนห้าคนก็ต้องดูแลห้าสายงาน แต่แผนธุรกิจ ที่มี ทีมงานกี่คนก็ดูแลแค่สองสายงานนะคะ เป็นการใช้ระบบ placement ที่ทุกคนช่วยกันสร้างนะคะ ช่วยกันสร้าง ธุรกิจในทีมนะคะ และความลับของคนรวยก็คือตรงนี้ค่ะพี่หมู หนึ่งคนยกเก้าอี้หนึ่งร้อยตัวใช้เวลาหนึ่งร้อยนาที นะคะ คนหนึ่งร้อยคนยกเก้าอี้ หนึ่งร้อยตัวใช้เวลาหนึ่งนาที วันนี้นะคะพี่หมู ถ้าเป็นเราเลือกได้พี่หมูจะเลือกยกเก้าอี้ครั้งละหนึ่งร้อยตัวหรือครั้งละหนึ่งตัวค่ะ จริงไหมคะพี่ เราเองก็อยากจะ ยกเก้าอี้ครั้งเดียวหนึ่งร้อยตัวถูกต้องไหมคะ ถ้าเราเลือกได้ในวันนี้ ค่ะ เนี่ยคือเขาเรียกว่า power of leverage ค่ะ ก็คือ การผ่อนแรงนะคะ ที่ทำให้เรามีรายได้ที่เป็น passive income ได้นะคะ พี่หมูมาต่อกันที่โบนัสข้อ ห้าจุดสอง นะคะ โบนัสข้อ ห้าจุดสอง ก็เป็นคะแนนทีม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้จากการสร้างทีมนะคะ สมมติว่า พี่หมูนะคะ ชวนเมื่อเราสปอนเซอร์เพื่อนของเรามาเป็นนักธุรกิจแล้วนะคะ คือสองสายงานที่เราทำเนี่ย สมมติก็แบ่งเป็นทางซ้ายและก็ทางขวานะคะ จากนับจากคะแนนทีมอ่อน นะคะ เช่นนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ มีคะแนนทีมอ่อนอยู่ที่ สี่แสน คะแนนนะคะ สี่แสน คะแนนคูณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะคะ ส่วนคะแนนทีมแข็งนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หกแสน คะแนนนะคะ คำนวณยังไงนะคะ ก็บริษัทก็ไม่ว่าจะคะแนนนี้นะคะ จะมาจากการทำตลาดรีบอน แฟตเบิร์น หรือว่าแม้แต่ เอ็กซ์เพรส นะคะ เฟอร์มิงเจล ตัวนี้ที่กำลังขายดีมากนะคะ แล้วก็จะเป็น สินค้ากลุ่มอุปโภคบริโภคทั่วไปนะคะ ก็รวมทั้งหมดเลยนะคะ คะแนนส่วนต่างเนี่ย จากทีมอ่อนแล้วก็ทีมแข็งนะคะ ส่วนต่างอยู่ที่ สองแสน พี วี นะคะ จะยกไปเดินถัดไปโดยคิดจากคะแนนที่เหลือนะคะ คะแนนตรงนี้บริษัทจะคืนให้เราสูงสุดนะคะ เพดานอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น ต่อเดือนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุ้มมากเลยนะคะ คะแนน โบนัสทีม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่หมู ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ข้อดีของแผนธุรกิจ Legacy สองสายงานนะคะ ก็จะคือ คือนะทำง่ายนะคะ ด้วย แผนสองสายงานเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีระบบ placement นะทำงานช่วยกันเป็นทีม แล้วก็นับยอดซื้อจากทุกคนนะคะ ลึกไม่จำกัดชั้นค่ะ ตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยนะคะ แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันทุกตำแหน่งนะคะ ยุติธรรมมาก่อนมาหลังแซงกันได้นะคะ แล้วก็เป็นมรดกส่งต่อให้ลูกหลานได้นะคะ Legacy ไม่ใช่เพียงธุรกิจขายตรงกับพี่หมู ไม่ใช่เพียงธุรกิจขายตรงอย่างที่เราคิดนะคะ Legacy คือการสร้างทรัพย์สินผ่านเครือข่ายผู้บริโภค จากการซื้อซ้ำและเอาผลประกอบการมาแบ่งกันนะคะ ภายใต้โครงภายใต้โครงข่ายสามารถหยุดทำแล้วก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องได้นะคะ แล้ว Legacy นะคะก็มีงานอีเวนท์ที่คอย support เรานะคะ แล้วก็มีงานออนไลน์นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีองค์ความรู้ที่จะไปส่งต่อให้คนอื่นนะคะ ที่มีรายได้ได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่โบนัส ห้าจุดสาม เป็นโบนัส matching กันค่ะ ค่ะพี่หมู ซึ่งคะแนน matching ในแต่ละเดือนนะคะ ที่มีมูลค่า หนึ่งแสน บาทนะคะ ถ้าเทียบกับรายได้ Passive Income มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเงินฝาก สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ หรือลงทุนในการซื้อกองทุนรวม หรือว่าลงทุนในการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเงินลงทุนที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาท หรือเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ สามถึง สามถึงห้า สาขานะคะ หรือเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าเลย ยี่สิบ ห้องนะคะ ค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ เพื่อนๆเรานะคะ แค่ชวนให้คนที่ที่แค่ช่วยให้คนที่เราชวนมามีรายได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นเราชวนเพื่อนๆเราให้ให้ประสบความสำเร็จเป็นระดับ Aquamarine นะคะ รายได้นะคะ อยู่ที่ สามหมื่น บาทเนี่ยนะคะ บริษัทจะจ่ายให้กับ Matching ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Aquamarine นะคะ ให้กับเรานะคะ ผู้ที่ดูแลทีมงานนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อย่างเป็นเพื่อนเราที่เราชวนมาเขาประสบความสำเร็จเป็น Ruby Director นะคะ รายได้ Matching Bonus นะคะ ที่บริษัทจ่ายให้เราก็อยู่ที่ สองหมื่น ถึง หกหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเราที่เราชวนมานะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นระดับ Diamond Director นะคะ รายได้ที่บริษัทจ่ายให้กับเรานะคะ ที่เป็นการคิดนะคะ ค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้นะคะ อยู่ที่หก ห้าหมื่นถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าลูกเรานะคะ หรือเพื่อนเรานะคะ เก็ตธุรกิจแล้วเขานะคะ ชอบนะคะ ตั้งเป้าหมาย นะชัดเจนมากแล้วก็เป็น Crown Diamond President นะที่มีรายได้อยู่ที่หลักล้านต่อเดือน ซึ่งมันเป็นไปได้นะ Legacy มี นักธุรกิจที่เป็นหลักที่ได้รับรายได้หลักล้านเนี่ยเยอะมากนะคะสิบกว่ารหัสเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ พี่หมูจะมีรายได้ในการช่วยเหลือนะคะ ดูแลทีมงานตรงนี้ถึงนะคะ เปรียบเสมือนกับเป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่เลยนะคะ โรงแรมแบบ บิ๊กเลยนะ สองแสนห้าหมื่น บาทถึง สี่แสน บาทต่อเดือน อันนี้คือเป็น Passive Income นะคะ ที่เราสามารถสร้างได้ และเป็นความมั่นคง ให้กับเราในอนาคตได้ พี่หมูจริงไหมนะคะ ชอบไหมคะพี่หมู ชอบเลยใช่ไหมคะ ค่ะ